สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับพบกันวันนี้ครับ 22 มิถุนายน 63 ครับ สักประมาณ 6 นาฬิกาเศษๆครับ พามาดูผล ที่เกิดจากลมหมุนเมื่อวานนี้นะครับ ฝนลงประมาณสัก 2 รอบ 3 รอบนะครับ ไม่ใช่ 2 รอบ ตก 3 รอบครับ แต่ลมมาช่วงแรกนี่สักประมาณบ่าย 3 โมง ดูครับ ดังที่เห็นเลยครับ เนเปียที่กำลังสวยๆ เมื่อวานนี้กำลังชมทีเดียวครับ เช้าๆว่าต้นกำลังขึ้นสูง แล้วก็ต้นสวย นะครับ ประมาณเกือบ 2 เมตรนะครับ ความสูง นะฮะ กำลังว่าจะ ตัดไป ให้วัว <laughs> มาดูครับสภาพ ไม่เหลือความสวยงามฮะ เรียก หักลง กับที่เลยครับ ดูครับ ไปดูฝั่งนู้นน่าจะชัดกว่า นะฮะ ต้นอวบๆสวยๆนี่หักลงเลยนะครับ นี่ครับผม ดูครับ แหม เข้ามาดูข้างใน นี่ครับ เป็นไปได้นะครับ สูงมากก็ประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่อันนี้เท่าไหร่เรา ตัดไปก็ได้สับอยู่ดีนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แต่มาดูร่องรอยนะครับ ผลของลมเมื่อวานนี้นะครับ ให้เห็นกัน ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ ดังที่เห็นเลยครับ เนเปียก็เอาไม่อยู่ครับ หลังคาหรืออะไร บางสิ่งบางอย่างที่ก่อสร้าง ผุๆหน่อยหรือว่าเก่าๆหน่อยนะครับ ไม่ได้มาตรฐานหน่อยหรือว่าตรงกับทิศทางของลมหน่อยนี่ไปหมดเลยนะครับ ก็มาดูสวนเนเปียของตัวเอง ไปกับเขาเหมือนกันแหละนะครับ <laughs> ยังไงเราก็ได้สับให้วัวอยู่ดีครับ แต่ว่าดูครับ แต่ถ้า มันยังไม่ถึงเวลามันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ มันจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ลองดูว่าเย็นๆมันจะฟื้นขึ้นอีกไหม นะครับผม โอ้โห ไปทั้งแปลงเลยครับ มี ที่ผมตัดไปแล้วก็มีบางส่วนครับ แต่ที่ยังไม่ตัดก็คือมันจะสูง นะครับ ก็อีกแปลงหนึ่งครับ มุมหนึ่ง ดังที่เห็นครับ มันจะ ลมมันจะหมุนมาเลย แล้วก็ คือไม่ไปที่ทางเดียวกันนะครับ ลมหมุน บางต้นก็ยืน บางต้นก็หักไปทางซ้าย บางต้นก็หักไปด้านหลัง ทางขวาบ้างอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ก็ เก็บบรรยากาศ ความเสียหายแล้วกันนะครับ ว่ายังไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ใช่แต่ต้นเนเปียที่สูงนะครับ ไปดูอีก บางอย่างที่มันไม่สูงแต่มันก็ได้ผลกระทบเหมือนกัน นี่แปลงหนึ่งครับ แปลงนี้ก็หมุนเหมือนกัน ลงเหมือนกัน นี่ครับ เป็นข้าวโพดครับที่ปลูกไว้ใกล้ๆกัน เป็นหวานญี่ปุ่นนะฮะ ความเสียหาย ล้มครับ ผมเพิ่งเอา นี่ครับขุดดินมา เสริมครับ ขุดดินมาเสริมให้มันตั้งตรงอีกหลายต้นครับอีกเหลืออยู่ 2-3 ต้นเดี๋ยวต้องทำเพิ่ม เกือบทั้งแปลงครับไม่ใช่ 2-3 ต้นนะครับเกือบทั้งแปลง นะฮะโอเคเดี๋ยว บำรุงซ่อมแซม ต้นข้าวโพดก่อนนะครับ ก็ ไม่ใช่ว่าไม่ดีครับ ฝนตกแล้วถือว่าดีมากทีเดียวนะครับ ช่วยให้ พืชผักต่างๆเจริญเติบโตได้เร็วนะครับโดยเฉพาะนาข้าว นะแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มาพร้อมกับฝนก็คือลมนะครับ ที่เราไม่พึงปรารถนาเท่าไหร่นะครับเป็นของคู่กันนะครับลมกับฝน ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับนะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ